เวลาที่เราใช้สบู่ล้างมือหรือว่าอาบน้ำเสร็จ น้ำจากสบู่ก็จะมาขังอยู่ในกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งจะทำให้สบู่ละลายเร็ว แล้วก็หมดเร็วค่ะ ให้นำโฟมผลไม้มาวางลงไป จากนั้นก็ค่อยเอาสบู่มาวางลงบนโฟมผลไม้ค่ะ เวลาที่เราล้างมือเสร็จ หรือว่าอาบน้ำเสร็จ น้ำจากสบู่ก็จะไหลลงไปข้างล่าง จะไม่ทำให้สบู่ละลายเร็ว หรือว่าหมดเร็วค่ะ นำโฟมผลไม้มาใช้แทนฟองน้ำหรือสกอตไบรท์ตอนที่เราล้างอ่างล้างจาน อ่างล้างหน้าได้ค่ะ ใครที่กลัวว่าถ้านำสกอตไบรท์มาใช้ล้างอ่างล้างจานแล้วจะทำให้อ่างเป็นรอยดูไม่สวยก็ให้นำโฟมผลไม้นี้มาใช้ขัดใช้ล้างอ่างล้างจานแทนได้ค่ะ สะอาดเหมือนกัน และเวลาที่เราขัดเสร็จหรือว่าล้างเสร็จก็สามารถนำไปทิ้งได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียดายแล้วก็ประหยัดเงินค่าฟองน้ำค่าสกอตไบรท์ด้วยค่ะ โฟมผลไม้นี้ก็ขัดคราบสกปรกต่างๆออกได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ เวลาที่เราหั่นผักหั่นผลไม้เขียงที่บ้านใครชอบเลื่อนไปมาแบบนี้บ้างไหมคะ เขียงไม่ยึดติดอยู่กับโต๊ะไม่ยึดติดอยู่กับเคาน์เตอร์ เวลาหั่นก็ต้องคอยเลื่อนกลับมา ก็ให้เพื่อนๆนำโฟมผลไม้มา2ชิ้นค่ะ จากนั้นก็ตัดครึ่งตามรูปเลยนะคะเมื่อตัดเสร็จเราก็จะได้แผ่นยาวๆแบบนี้ ให้กางออกมาค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง2ชิ้นแล้วก็นำเขียง มาวางไว้บนโฟมผลไม้เพียงเท่านี้เวลาที่เราหั่นผักหั่นผลไม้ในครั้งต่อไป เขียงก็จะไม่เลื่อนไปมาแล้วค่ะ เขียงก็จะอยู่นิ่งอยู่กับที่ ยึดเกาะดีมากๆเลยค่ะ
เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของSAMSAM THAILAND นะคะ คลิปหน้าเราจะมีสิ่งดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บ๊ายบายค่ะ